สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับแนวความคิดในเรื่องของการที่จะ เริ่มต้น ฝึกเล่นดนตรีหรือว่าฝึกเล่นกีตาร์หรือว่าเริ่มต้น ฝึกสร้างทักษะหรือว่าพัฒนาทักษะตัวเองหรือว่าพัฒนาตนเองนะครับ ก็คือในจุดเริ่มต้นเนี่ยพวกนี้ แนวความคิดนี้เราจะสามารถนำเอาไปใช้ปฏิบัติแล้วก็ เอาไว้ย้ำเตือน ลึกๆในหัวใจเรานะครับ ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันต้องอาศัยอะไรเป็นสำคัญนะครับ หลายๆครั้งนะครับที่มีคนมาสอบถามผมว่า อา อายุเยอะแล้วจะเรียนกีตาร์ได้ไหมอายุเยอะนี่เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ถึง สี่สิบ ถึง ห้าสิบ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่อายุประมาณ หกสิบ มักจะไม่ถามนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในเรทนี้นะครับ ยี่สิบ ถึงประมาณ สี่สิบ กว่านิดๆถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่มีใครถามละ ว่าอายุ ห้าสิบ หกสิบ จะพอเล่นได้ไหมส่วนใหญ่ คนพวกนี้เขาจะมีไฟแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจลงเรียนแล้วก็รับการฝึกจากผมนะฮะ ผมก็ดูแล้วว่าคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อย มี อุปสรรคในการฝึกสักเท่าไหร่ก็จะฝึกไปเรื่อยๆโดยที่ รักษาระดับการฝึกของตัวเองนะครับได้ดี แต่คนที่อายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ขึ้นไปจนถึง สี่สิบ นิดๆอะไรพวกนี้ ก็จะมีบ้างนะครับที่ พอฝึกไปแล้วก็จะเกิด ความคิดในแง่ลบแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ย หมดกำลังใจในการฝึก ก็คือส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีพรสวรรค์ ความคิดเนี้ยมันจะแวบขึ้นมาในตอนที่เราไปเจอการฝึกที่มันเริ่มค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับ เราก็เลยเกิดความคิดนี้ขึ้นมา อย่างเช่นบทฝึกที่มันจะต้องพัฒนาระดับความเร็วของนิ้ว นะครับในหลักสูตรเนี่ยผมได้สอนพัฒนา ทักษะในเรื่องของการสร้างความถนัดนิ้วกดในตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง กีตาร์เนี่ยหลักๆเลยนะครับเราจะเล่นอยู่ในประมาณ สิบสอง เฟรต เป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเลยไปกว่านี้ก็คือเป็นเพลงที่ ค่อนข้างที่จะมีความยากแล้ว ถ้าเบสิกนะครับ แล้วก็เพลงทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนี้แหละ เวลาเล่นโซโล่หรือว่าเล่นคอร์ดอะไรพวกเนี้ย ผมก็ได้นำเอาการฝึกสร้างทักษะตรงนี้ ก็คือการเพิ่มกำลังนิ้ว แล้วก็สร้างความถนัดในตำแหน่งกดทั้ง สาม ตำแหน่ง สิบสอง เฟรตนะครับ ก็คือเรามี สี่ นิ้วใช่ไหมครับ สี่ สาม สิบสอง นั่นเอง ถ้าเรากดไปตามลำดับนิ้วเนี่ย อันนี้ผมได้ฝึกสร้างทักษะให้สำหรับผู้ที่เรียนกับผมทุกๆคนนะครับ พอได้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยก็มาเริ่มถอดใจตรงนี้แหละ ว่าบางคนบอกว่านิ้วก้อยไม่ถึง แล้วก็เริ่มบอกว่าเริ่มใช้ประโยคที่ว่าผมไม่มีพรสวรรค์อะไรพวกนี้ บางคนก็บอกอายุเยอะแล้วแก่แล้วนิ้วมันไม่ไป จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดในแง่ลบที่เราสร้างขึ้นมาให้เราเหมือนกับปลอบใจตัวเองว่าที่ตัวเองทำไม่ได้อะก็เพราะว่าอายุมันเยอะแล้ว ก็เพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่มีพรสวรรค์ ผมอยากจะแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ ความเข้าใจตรงนี้ เรื่องพรสวรรค์เนี่ยสำหรับคนที่มีพรสวรรค์นะครับ จากจากที่ผมเคยสอนมาเนี่ย เด็กเล็กๆ อายุน้อยๆ ไปจนถึงคนที่อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนี่ย ผมมองว่าพรสวรรค์มันคือความคิดวิเคราะห์ที่เราฟังครั้งเดียวแล้วเรารู้สึกเข้าใจมันได้เลย แล้วเราสามารถนำเอาไปปฏิบัติใช้ แล้วก็พัฒนาทักษะตัวเอง มันจะทำให้พัฒนาการที่เราได้ฝึกสร้างทักษะเนี่ย ในจุดๆนั้นเนี่ยมันเร็วกว่าคนอื่น มันก็คือผลพวงมาจากความเข้าใจนั่นเอง คนที่มีพรสวรรค์เนี่ยก็คือคนที่มีมุมมองหรือว่าความคิดที่เข้าใจอะไรที่มันซับซ้อนได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีพรสวรรค์นั่นเอง คนที่ไม่มีพรสวรรค์ก็คือคนที่เข้าใจอะไรยาก เวลาที่อย่างเช่นผมบอกว่าสายหกกับสายห้าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าคนที่มีพรสวรรค์เขาก็จะตอบว่าสายหกเนี่ยเสียงมันจะต่ำกว่าสายห้าเนี่ยเสียงมันก็จะสูงกว่าเล็กน้อย แล้วอีกคำตอบหนึ่งก็คือสายหกเส้นมันใหญ่กว่า สายห้าเส้นมันเล็กกว่า บางคนที่มีพรสวรรค์ก็จะตอบไปอีกแบบหนึ่งว่าสายหกมันมันเป็นสายที่เสียงต่ำแล้วก็เส้นใหญ่ แล้วก็มันมีการสั่นของเสียงเนี่ยที่ที่มันกระพือได้ช้ากว่า เสียงมันก็เลยต่ำนะครับ แล้วก็สายที่มันสายห้าเนี่ยที่มันเล็กกว่านะครับ มันก็จะมีการสั่นเสียงที่มันสั่นสายของมันเร็วกว่านะครับ แล้วก็เส้นที่มันเล็กกว่านั่นเอง อย่างเงี้ยมันเป็นคำตอบของคนที่มีพรสวรรค์ ก็คือมีความเข้าใจอะไรลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนได้ง่าย แล้วก็สามารถอธิบายต่อๆไปให้คนอื่นได้เข้าใจในความคิดของเขาได้ตรงกันนั่นเอง เอาละครับ กับคนที่ไม่มีกับคนที่ไม่มีพรสวรรค์เวลาผมถามว่าสายหกกับสายห้ามันต่างกันยังไง คนพวกนี้ก็จะคิดเยอะละว่าจะตอบยังไงดี จะหาคำตอบให้ผมพอใจ โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะ เป็นความคิดของตัวเองอะไรพวกนี้นะครับมันต่างกันตรงนี้ นะฮะ พอมันแตกต่างกันตรง ความเข้าใจแล้วเนี่ย แน่นอนครับเรื่องทักษะหรือว่าพัฒนาการเนี่ยที่เราจะเอาไปฝึกเนี่ยมันก็ผิดๆถูกๆมันก็เกิดความไม่มั่นใจ นั่นเอง คนที่มีพรสวรรค์ พอเขาเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในความคิดของตัวเองว่า มันถูกแล้วมันถูกต้องแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้เวลาที่เขาฝึกปุ๊บ มันก็จะเจอ แนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องมันก็เลยเกิดการพัฒนาที่มันเร็วกว่าคนที่ไม่มีพรสวรรค์นั่นเองเอาละครับสรุปง่ายๆเลย คนที่มีพรสวรรค์ก็คือคนที่ เข้าใจอะไรง่ายนั่นเองมีมุมมองแล้วก็มีความคิดแล้วก็มีความมั่นใจนะครับอันนี้เป็น จุดแรกเลยที่ผมสังเกตเห็น ส่วนคนที่ขาดความมั่นใจเนี่ย ก็อาจจะ บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพรสวรรค์เนี่ยที่ทุกคนมีเหมือนกันนะครับ ก็คือความที่ การที่เรามีความพยายามแล้วก็ความอดทนนั่นเอง สมมุติถ้าเราฝึกฝึกแล้วนิ้วก้อยมันไม่ถึงเฟสที่สี่อย่างเงี้ย ในเฟสแรกเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะสาหัสมากเลยสำหรับมือใหม่ แต่หลายคนก็ผ่านมันมาได้เพราะว่า เชื่อมั่นในตัวของผู้สอนนั่นเองเวลาที่ผมแนะนำอะไรไปเนี่ย หลายคนที่เชื่อในสิ่งที่ผมแนะนำก็จะสามารถ แก้ปัญหาในจุดนี้ได้ก็คือทำไมนิ้วก้อยเราไม่ถึงเราก็ลองคิดดูนะครับว่า เทคนิควิธีการก็คือถ้าเราเอื้อมมือไปแบบนี้มันก็จะทำให้ช่วงการกดเนี่ยมันสามารถกางนิ้วได้อิสระแล้วก็ได้กว้างขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือเทคนิควิธีการแก้ปัญหานั่นเองแล้วเราก็เอาวิธีนี้มาฝึก ซ้ำๆจนมันเกิดความถนัดเพราะว่า หลายคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยจับกีตาร์เลยมาจับครั้งแรกให้มากางนิ้วแบบเนี้ยมันจะเกิดความรู้สึกไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจความคิดของคนมีพรสวรรค์ด้วยว่า ความถนัดมันสามารถสร้างได้ นะครับด้วยการฝึกปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็จะเกิดกลายเป็นความถนัดแต่คนที่ไม่มีพรสวรรค์ก็มักจะคิดว่า อย่างเงี้ยไม่ถนัดเลย เอาแบบที่เราถนัดได้ไหมห่อนิ้วแบบนี้ได้ไหม มันก็จะทำให้เสียงมันออกมาไม่ไม่ชัดเจนไม่ใสไม่ดังกังวานนะครับมันจะ เกิดการต่อต้านนั่นเองนะครับต่อต้านการฝึกพัฒนาตัวเองอันนี้ก็คือความคิดคนที่ไม่มีพรสวรรค์เอาละครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะครับก็ต้องเข้าใจ หลักของ คนที่มีแนวความคิดของคนที่มีพรสวรรค์ด้วยนะครับ บางคนเนี่ยเป็นคนเข้าใจอะไรยาก แต่ถ้าอยากเป็นคนที่ มีพรสวรรค์ในตัวเองก็ต้องยอมรับการฝึกสร้างทักษะ จาก ผู้สอนนั่นเองนะครับให้เข้าใจแบบนี้ไปเลยนะครับใครที่เรียนกับผมแล้วรู้สึกถอดใจแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้รู้สึกไม่ถนัด ให้จำไว้เลยว่าสิ่งพวกนี้มันสร้างได้นะครับ การที่เราถอดใจเพราะว่ามันอาจจะหนักหน่วงเกินไปสำหรับการฝึก ให้เราใส่ความอดทนลงไป เพิ่มความพยายามเข้าไป ของพวกนี้มันจะใช้ระยะเวลานะครับ ในการลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำอีกมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น บางคนผ่านบทที่สองไปได้นะครับ บทที่ผมให้ฝึกไล่ โครมาติกเพิ่มกำลังนิ้วเนี่ยจะอยู่บทที่สอง พอไปบทที่สามปุ๊บจำตัวโน้ตละ จำตัวโน้ตมันจำยังไง สายที่หก ก็คือสาย E สายที่ห้าคือสาย A เวลาเราซื้อกีตาร์มาตั้งสาย tuner ยุคสมัยนี้นะครับ หา ข้อมูลความรู้เนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับ จะบอกให้ search ใน Google ถาม Google ว่า สายเปล่าของกีตาร์เนี่ย มีเสียงอะไรบ้าง เราก็จะได้รู้คำตอบ เราก็เอาคำตอบนั้นน่ะ มาฝึกฝนนะครับ อยากจะจำมันให้ได้แล้วก็วาดสายกีตาร์ทั้งหกเส้น นะครับ ตีตาราง fret มาหน่อยสักสาม fret แล้วก็เขียนชื่อใส่ลงไปนะครับ สาย E สาย A สาย D สาย G สาย B สาย E นะครับ ถ้า ออกเสียงตามชื่อโน้ตก็มีลาเลซอนทีมี ถ้าเราดีดซ้ำๆบ่อยๆ แล้วเราก็เรียกชื่อเรียก ออกเสียงของมันมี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 ทำอย่างนี้ทุกวันประมาณหนึ่งเดือน เราจะสามารถตั้งสายโดยที่ไม่ต้องพึ่ง tuner เลยนะครับ แค่ช่วงแรกเราพึ่ง tuner ไปก่อน ก่อนฝึกก่อนเล่นตั้งสายให้ตรงกับแอป tuner แล้วเราก็มาดีดวนซ้ำๆเนี่ย นะครับ ลองคำนวณไปว่าหกเส้นเนี่ยดีดให้ได้สิบนาทีในแต่ละวัน นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนแน่นอน จำสายเปล่าได้ เราสามารถ ตั้งสายโดยที่ไม่ต้องใช้ tuner เดี๋ยวผมจะ ปรับสายที่สองให้เพี้ยน นะครับ ผมก็หมุนไปเลยเนี่ย เนี่ย พอผมดีดมา มี ลา เล ผมก็จะร้องออกเสียงก่อน พอผมได้เสียงมีแล้ว มีใช่ไหมครับ เสียงลามันจะอยู่ในหัวแล้ว เพราะว่าผมได้ผ่านการฝึกมาแล้ว ลา เห็นไหมครับ เล ซอน ที อ่ะ คนละเสียง แล้วก็ปรับเลย ที ปรับให้ได้ยิน ให้ได้เสียงที่เท่ากันกับที่เราร้องออกเสียงนั่นเอง ที่เราก็ลองปรับมาปรับใหม่ ซอน ซอน ที สูงไป ก็จะได้ประมาณนี้ มี มีก็คือสายที่หนึ่ง เอาละครับ ลองเช็คดูว่าสายทีเนี่ยมันตรงไหม ก็คือตามหลักนะครับ การตั้งสายเนี่ย กดสายที่เราจะตั้งสายสองให้ตรงนะครับ สายสองมันเพี้ยนอยู่ เราก็กดสายที่สามเฟสที่สี่ แล้วก็ลองเช็คดู เนี่ย มันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แล้วมันจะมีจุดสังเกตอีกว่าในเทคนิคนะครับ ก็คือเราฟังเสียง มันยังเพี้ยนอยู่เล็กน้อย แล้วก็ปรับให้มันให้เสียงมันคลื่นมันเนี่ย ความถี่เนี่ยมันขนานกันแบบนี้มันก็จะไม่มีเสียงคลื่นก่อกวนกัน มันก็จะนิ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าเสียงมันนิ่ง อ่านี้ก็คือเสียงนิ่ง คล้ายๆกับว่าเราดีดสายทีสองครั้ง นะครับแต่ตอนนี้เราดีดสายที่สามกับสายที่สอง เอาละครับอันนี้ก็คือเทคนิควิธีการตั้งสายเป็นเบื้องต้นนะครับถ้าเราได้ฝึกได้กีตาร์มาแล้วฝึกดีดสายเปล่าแล้วก็ได้ยินเสียงที่มันค่อนข้างที่มันตรงนะครับบ่อยๆสักหนึ่งเดือนมันก็คือการฝึกหูฝึกการได้ยินแล้วก็จดจำเสียงนั่นเอง พร้อมกับหลักการทฤษฎีก็คือการจำชื่อของตัวโน้ตในสายที่หกก็คือ E ก็คือมี แล้วก็ลาก็คือ A นะครับ อะไรพวกนี้จดใส่กระดาษนะครับให้เราเห็นภาพว่า E เวลาที่เราพูดออกเสียงเป็นชื่อโน้ตก็คือ มี แล้วก็ออกมี นะครับ ในตำราบางตำราก็จะออก E เรียกชื่อ E เป็น E ไปเลยนะครับแต่หลักการจริงๆแล้วถ้าเราจะ แยกความเข้าใจออกเป็นสองส่วนนะครับภาพสัญลักษณ์ก็คือ E ออกเสียงตามลำดับโน้ตก็คือมีนั่นเองอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือหลักของการฝึกอันนี้ผมสอนให้ตั้งแต่บทแรกเลยนะครับการฝึก ดีดสายเปล่าแล้วก็จำเสียงจำสาย ของกีตาร์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ในเรื่องของสัดส่วนจังหวะที่ควรที่จะต้องฝึกแล้วก็ควรที่จะค่อยๆฝึกสร้างทักษะแล้วก็ความเข้าใจไปพร้อมๆกันมันจะช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจสัดส่วนจังหวะได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถ นำไปฝึกกับสัดส่วนจังหวะที่มันซับซ้อนในบทถัดไปก็คือบทที่หกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการตีจังหวะคอร์ดมันก็จะใช้การฝึกข้อมือจากการที่เราแบบดีดเป็นโน้ตดีดสายเปล่าอะไรพวกเนี้ย นะครับในหลักสูตรคอร์ส Guitaronline เนี่ยผมได้ เรียบเรียง เป็นอย่างดีเลยนะครับผมคิดว่า ในเมืองไทยเนี่ยคอร์สผมเนี่ยคงจะดีที่สุดแล้วแหละแต่ว่ามันเข้าไม่ถึง เข้าไม่เข้าไม่ถึงคน เป็นส่วนใหญ่นะครับก็เป็นส่วนน้อยที่เข้ามาเห็นผมแล้วก็ได้มาติดตามนะครับอันนี้ผมเชื่อมั่นเชื่อมั่นมากนะครับในการสร้างคอร์สที่ผม ใช้สอนเพราะว่า ผมสอนมา ตั้งแต่ฝึกดนตรีมาเนี่ยผมก็เริ่มเรียนรู้ที่จะสอนตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับหาคำตอบ ว่าทำไมมันต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จนผมได้ไปเรียนแล้วก็ได้จบ ดนตรีโดยตรงนะครับมันก็จะ ให้เราได้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่าสิ่งที่เราฝึกมาเนี่ยมันมีอะไรถูกบ้างมีอะไรผิดบ้าง แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือผมก็ได้ พัฒนาตัวเองในการสอนคนอื่นเพื่อจะเป็นการสอนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การที่เราได้สอนคนอื่นมันก็คือการที่เราได้ ทบทวนความรู้ความเข้าใจนั่นเอง แล้วก็มีวิธีการเทคนิคทำให้คนอื่นเนี่ย เก่งขึ้นได้ยังไง พัฒนาทักษะ ขึ้นได้ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ มันคือประสบการณ์ผมจึงมั่นใจนะครับว่าคอร์สที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็น่าจะดีที่สุดนะครับในเมืองไทยอันนี้ ผมเชื่อมั่นนะครับ คนที่ไม่เชื่อกับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ผมอาจจะพูดเหมือนหลงตัวเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ มันอาจจะเป็นคุณสมบัติของผมเองก็ได้ ก็คือการที่ผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นเอง เอาละครับ ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ให้แนวคิดในเรื่องของ หลายๆคนที่พอฝึกแล้วไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันยากนะครับ มันอาจจะเกิดคำถาม แล้วก็เกิดคำตอบที่มันผิดๆขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราเป็นคนที่ ไม่มีพรสวรรค์ มันต้องใช้พรสวรรค์หรือเปล่าในการฝึกทักษะกีตาร์ให้มันเก่งขึ้นอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ แค่เรามีความอดทน แล้วก็มีความพยายาม แล้วก็ ลึกไปกว่านั้นของความพยายามก็คือพยายามที่จะฝึกให้ได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนั่นเอง แล้วก็พยายามที่จะเชื่อมั่น ผู้สอนนะครับ คนเชื่อมั่นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ลองฝึกปฏิบัติตามนะครับ เราอาจจะไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ลองทำตามดูนะครับ มันจะได้รู้คำตอบว่า ไอ้สิ่งที่เราเชื่อเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกต้องไม่ มันก็ไม่เห็นเป็นไร แล้วก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ไปนะครับ แต่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีความคิดแนวคิดแบบนี้ มันจะช่วยให้เราเนี่ยถีบดันตัวเองให้ มีทักษะความสามารถที่เกินขีดจำกัดของตัวเองขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะว่าในยุคนี้โซเชียลมันมาแรงมาก เราอยากจะเรียนรู้อะไรเราสามารถเปิด YouTube หรือว่า Google หาความรู้ได้หมดนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสอนเป็นแนวทางของตัวเอง อาจจะมีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างกันออกไปบ้างนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาสอนก็อาจจะให้ความรู้ได้ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ แต่อย่างน้อยเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับ ยอมรับ ความรู้ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ลองทำตามดู มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ถีบดันตัวเองให้มีพัฒนาการแล้วก็ทักษะ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ก็คือให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนั่นแหละ เอาละครับ ที่ผมแนะนำมานี้ก็ จากประสบการณ์จริงๆเลย ก็คือ หลายๆครั้งนะครับ ที่ หลายคนที่มาสมัครเรียนกับผมก็ชอบถามผม แล้วก็คนที่กำลังฝึกอยู่แล้วเกิดอุปสรรคเกิดอะไรพวกนี้นะครับ ความพยายามเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ความเชื่อมั่นนะครับ อาจจะถึงขั้นศรัทธาเลยก็ได้ ใครศรัทธาในตัวผมก็ ลองทำตามที่ผมแนะนำ ผมว่า ผมเนี่ยให้เกินให้ใจไปเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับ สิ่งนั้นหรือเปล่า ก็ลองลองดูนะครับ หลายๆคนที่ไม่ได้เรียนกับผมก็ ลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ไอ้เรื่องพรสวรรค์เรื่องอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ยุคสมัยนี้มัน น่าจะเข้าใจกันได้แล้วนะครับพรสวรรค์มันสร้างได้ พอเราเล่นกีตาร์เก่งๆปุ๊บพอเราไปเล่นให้คนอื่นดูคนอื่นเขาก็มองว่าเฮ้ยมีคนนี้มีพรสวรรค์แต่เราจะรู้ตัวเราเองว่าเราไม่ได้ใช้พรสวรรค์อะไรเลย ใช้ความพยายามความอดทนในการฝึกแล้วก็ระยะเวลามาล้วนๆเลยผมเองก็เป็นเหมือนกัน บางคนก็บอกว่า เป็นคนสมาธิสั้น ใช่ครับคนสมาธิสั้นมันจะต่างกับคนสมาธิดีตรงที่ว่า เวลาที่เรากำลังฝึกอะไรโฟกัสอะไรอยู่ มันมักจะมีความคิดอื่นๆแทรกเข้ามาทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิผมก็เป็น มันแก้ปัญหาการด้วยที่เราสร้างสภาพแวดล้อม ก่อนที่เราจะลงมือฝึก นะครับคนที่นอนไม่อิ่มก็สมาธิสั้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับ คนที่ ฝึกตอนกำลังหิวอยู่มันก็จะทำให้สมาธิมันลดลง นะครับก็คือนอนพักผ่อนกินอาหาร ไม่ต้องอิ่มมากถ้าอิ่มมากมันก็จะง่วง หาช่วงเวลาที่มันดีๆเหมาะสมในการฝึกซ้อมนั่นเองก่อนที่จะฝึกก็บิ้วอะไรนิดนึงนะครับดูคลิปที่ผมสอนหรือว่าดูคลิปที่ผมเล่นหรือว่าดูคลิปที่คนอื่นเขาเล่น ให้เกิดแรงบันดาลใจให้เกิดความฮึกเหิมนะครับในการ ฝึกมันจะช่วยให้เรามีสมาธิแล้วก็โฟกัสในการฝึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนสมาธิสั้นก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันนี้นะครับ ส่วนคนที่มีสมาธิดีอยู่แล้วก็ ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ เร็ว แบบก้าวกระโดดกว่าคนทั่วไปนั่นเองเอาครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีนิดนึงนะครับเพลงที่ผมเล่นต้นคลิปก็คือเพลงที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาเอง เพลงนี้นะครับจริงๆมันก็ง่ายๆเลยมันอยู่ใน มันอยู่ในคีย์ C นั่นแหละแต่ว่าแค่เรียบเรียงใส่ทำนองใส่อะไรพวกนี้นะครับด้วยประสบการณ์นะครับการเล่นพวก finger style นะครับแล้วก็เข้าใจการสร้างท่อน intro อะไรพวกนี้มันก็จะได้ ได้ทำนองในการเล่นคอร์ดคอร์ดง่ายๆเนี่ยแหละแต่ว่าเล่นเพิ่มทำนองที่มัน ฟัง ฟังมีความหรูหราขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเอาไว้ใช้กับเพลงแต่งหรือว่าเพลงอะไรทั่วไปก็ได้ที่อยู่ในคีย์เดียวกันอันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาไว้สำหรับใช้ intro เพราะๆนะครับในตอนเริ่มคลิปแล้วก็ ในใช้ในตอนพวกรีวิวกีตาร์นะครับกีตาร์รุ่นนี้ก็ ของ Gopher Wood นะครับสวยงามแล้วก็คุณภาพนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะฮะรุ่นนี้ นะครับเสียงดีมาก ใช้อัดคลิปมาแล้วหลายๆคลิปนะครับ อันนี้ก็ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนกับผมก็ได้เลยนะครับ ผมเต็มใจที่จะสอนให้ ด้วย ความด้วยประสบการณ์ที่ผมมีนะครับ ไม่มีกักแน่นอนนะครับตลอดชีพนี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณควรจะได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนานมากสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนที่ดูคลิปนี้จนจบ ยังไงก็รอดู ผลงานผมต่อไปนะครับกำลังทำเพลงใหม่อยู่ สวัสดีครับ